Example ยี่สิบสามจุดหก เอ จากโจทย์ โจทย์ให้วาดโครงสร้างของสารประกอบที่มีชื่อว่า cis สาม hexene วิธีทำ จากชื่อ I U P A C name cis สาม hexene เราระบุแยกออกเป็นส่วนที่เป็นชื่อหลักคือ สาม hexene ส่วนแรกที่เราจะพิจารณาคือ hex hex เป็นการระบุถึงคาร์บอนที่สร้างพันธะต่อกันทั้งหมด หก อะตอม และมีคำลงท้ายว่า ene หมายความว่า โครงสร้างที่จะวาดต้องมีพันธะคู่หรือเป็นสารประกอบแอลคีน โดยสารประกอบแอลคีนนี้จะสร้างพันธะที่ตำแหน่งคาร์บอนที่ สาม และที่ สี่ จึงมีเลขสามเป็นการระบุตำแหน่งของพันธะคู่ จากคำนำหน้า cis ก็เป็นตัวบ่งชี้อีกอย่างหนึ่งว่า หมู่หลัก หรือหมู่ที่เป็น หมู่ที่เป็นลำดับ ในการจัดลำดับของหมู่ฟังก์ชันนั้นๆ หรือกลุ่มของหน่วยนั้นๆ ในกรณีนี้คือ alkyl group กรณีที่เป็น cis alkyl group จะอยู่ด้านเดียวกัน ของพันธะระหว่างคาร์บอนตำแหน่งที่ สาม หรือและคาร์บอนตำแหน่งที่ สี่ ที่เป็นพันธะคู่ เพราะฉะนั้นเราสามารถวาดโครงสร้างของ cis สาม hexene ได้ดังแสดง โดยที่จะมีการสร้างพันธะต่อกันทั้งหมด หก อะตอม ประกอบไปด้วยคาร์บอนอะตอมที่ หนึ่ง สร้างพันธะกับคาร์บอนอะตอมที่ สอง และสร้างพันธะกับคาร์บอนอะตอมที่ สาม และสร้างพันธะกับคาร์บอนอะตอมที่ สี่ และสร้างพันธะกับคาร์บอนอะตอมที่ ห้า และสร้างพันธะกับคาร์บอนอะตอมที่ หก ซึ่งเป็นที่มาจากชื่อ Hex จากนั้นเราพิจารณาตำแหน่งของพันธะคู่ก็คือพันธะคู่จะอยู่ที่คาร์บอนที่ สาม และที่ สี่ จากชื่อ สาม เฮกซีน กรณีลงท้ายด้วย ene ก็คือเป็นสารประกอบที่เป็นพันธะคู่หรือสารประกอบแอลคีนอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ สาม เราจึงวาดพันธะคู่อยู่ระหว่างคาร์บอนที่ สาม และคาร์บอนที่ สี่ กรณีซิส ซิสเป็นการระบุว่าหมู่แอลคิลทั้งสองฝั่งคือคาร์บอนตำแหน่งที่ หนึ่ง และ สอง อยู่ฝั่งเดียวกับคาร์บอนตำแหน่งที่ ห้า และ หก ซึ่งเราจะพิจารณาจากจุดกึ่งกลางก็คือพันธะคู่ เพราะฉะนั้นโครงสร้างของสารประกอบที่ชื่อซิส สาม เฮกซีน เราสามารถวาดได้ดังแสดงในเฉลย